สวัสดีผมอยู่กับ enjoy jeffy ครับวันนี้เราจะมาอยู่กันที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองครับผมนี่ครับผมตอนนี้แล้วอยู่หน้าวัดทางเข้าแล้วนะครับผมวัดนี้นะมีทั้งไอ้ไข่แล้วก็ท้าวเทพสุวรรณที่สวยมากและเพิ่งจะปรับปรุงใหม่สดๆร้อนๆเลยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในวัดแล้วก็ข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะผมก็คือเคยมาแล้วนะแต่ว่าเนี่ยคือเขาปรับปรุงใหม่แล้วก็คือสวยกว่าเดิมเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน แล้วผมตอนนี้ก็เรามาอยู่ในวัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองแล้วนะตอนนี้ก็นี่ครับผม ถึงแล้วไอ้ไข่วัดสนามชัยนะผมนี่ทำอลังการยิ่งใหญ่มากเลยผมบอกเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีตรงนี้ให้อาหารปลานะ10 บาทแล้วก็ลงแม่น้ำเจ้าพระยาเลยแล้วก็นี่ครับผมท้าวเทพสุวรรณที่เขาจะเพิ่งทำใหม่เลยนะผมนี่ครับสวยมากเลยท้าวเทพสุวรรณเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆกันครับ
พันเต สังฆทานานิสัปริวารานิภิกขุสังฆสา มีสุขมีชัยทุกคนร่ำรวยเงินล้าน
ครับตอนนี้เราอยู่หน้าศาลแล้วนะผมนี่ครับผม
สุขสมหวังทุกประการเฮงๆรวยๆสาธุ
ข้างในก็จะเป็นมีไอ้ไข่อยู่ข้างในนะแล้วก็เคยที่แบบว่า
มอบวัตถุมงคลที่พระ ท้าวเวสสุวรรณเป็น
มีคนมาขอพรหรืออะไรแล้วก็ประสบผลนะ
หลวงพ่อรอดหลวงพ่อนาคปลอดภัยโชคลาภวาสนาบารมี
ก็จะมีชุดทหารมีน้ำแดงอะไรแล้วก็ไก่เต็มเลยนะครับผม
ป้องภัยจากโควิดให้สมหวังวาสนาเที่ยวเล็กๆน้อยอย่าลืมเป็นหลวงพ่อรอดก็เลยกันนะ
โอ้โหแบบ ล้นเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ
ไอ้กวดน้ำแล้วก็ไหนคุณโยมมากี่ครั้งแล้วรอบนี้ สายบุญแก้วแดงนะ
ตอนนี้เราอยู่ข้างบนศาลไอ้ไข่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองนะครับผม ก็เราได้กราบไหว้กันแล้วแล้วก็แปะทองแล้วนะแล้วก็จะได้อันนี้มาคนละหนึ่งอันนะครับผม ก็คือจุดแล้วเดี๋ยวจะมีเลขบอกนะเป็นเลขมงคล แล้วก็เรามาเจอตรงนี้ข้างบนพอดียอดเหรียญ10 บาท หนังตะลุงเดี๋ยวดูสิ ได้ไหม นี่ครับ โอ้โหเป็นไง หนังตะลุงครับ โอ้โหคนทำนี่เก่งมากเลยครับผม ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะครับ แบบนี้ไม่ได้หาดูง่ายๆนะ ตอนนี้เราก็ถวายสังฆทานนะผมแล้วก็รับพรจากหลวงพ่อแล้วก็กรวดน้ำด้วยนะครับผม แล้วก็หลวงพ่อให้นี่มานะครับ
ปิดทองให้เรียบร้อยโยมนะเดี๋ยวมารับพรจากพระข้างเหรียญกรวดน้ำหรือท่านใดจะถวายสังฆทานด้วยก็บูชาด้านโน้นหยอดตู้ตามกำลังศรัทธาอันไหนก็ได้
แคล้วคลาดนะครับผมนี่ครับผม พ่อให้มา ตอนนี้เราจะไหว้ท้าวเทพสุวรรณนะครับผมนี่ครับเป็นสีแดงนะแบบโคตรเท่เลย เดี๋ยวเรามาไหว้กันนะครับผม นี่ครับ แล้วก็ได้ อีกแล้วนะครับผมนี่เหมือนที่เราไปไหว้ของไอ้ไข่เมื่อกี้นะนี่เราออกมาไหว้ด้านนอกนะครับผม
ขอน้อมถวายซึ่งสังฆทาน
โอ้โหนี่ครับผมมีมุมพักผ่อนให้เราได้นั่งเล่นด้านในด้วยนะ
พร้อมทั้งจตุปัจจัย และของที่เป็นบริวาร
คือจัดไว้สวยงามเลยครับผม
ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข
ค่อนข้างร่มรื่นเลยกับมุมพักผ่อนที่นี่นะครับ
เจริญ
ก็เดี๋ยวอันนี้เราได้ไหว้กันเรียบร้อยแล้วสำหรับ ไอ้ไข่กับท้าวเทพสุวรรณนะตอนนี้ก็จะเหลือ ให้อาหารปลาตรงติดริมติดแม่น้ำเจ้าพระยาเลย อาหารปลาในถุงละ10 บาทเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าปลาจะเยอะแค่ไหน นี่นะครับผมก็ เรายอดได้เลยนะถุงละ10 บาทนะนี่นะมีขนมปังแล้วก็มีขนมสีด้วย นี่นะครับมีขนมสีด้วยอย่างละ10 บาทหมดเลย ตอนนี้เราเอามา3 ถุงเดี๋ยวลงไปตรงแพของวัดสนามชัยจังหวัดอ่างทอง ก็พิกัดนะสำหรับคนที่จะอยากมาเที่ยวอยากมาทำบุญนะครับผม ก็มีทั้งท้าวเทพสุวรรณแล้วก็ไอ้ไข่ด้วยนะผม ก็กดหาใน Google ได้เลยว่าวัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองเดี๋ยว Google Map พามาที่นี่เลยคือเรื่องการเดินทางไม่ลำบากนะอันนี้ก็ยังอยู่ในจังหวัดอ่างทองนะครับผมตอนนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนี่ครับถึงศาลาแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ต้องระวังเด็กๆตกน้ำด้วยนะถ้าเกิดผู้ปกครองพาเด็กๆมาให้อาหารปลาในบริเวณนี้นะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปลาที่วัดสนามชัยเนี่ยจะเยอะแค่ไหนนะครับผม เดี๋ยวขอลงเคสก่อน อุ้ยค่อนข้างเยอะนะโอ้โห มาหึมเลย เอาแล้วครับปลาให้พรครับผม นี่ครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาพามาเที่ยววัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองนะผมก็มีหลากหลายหลายอย่างเลย ทั้งให้อาหารปลาไอ้ไข่แล้วก็ท้าวเทศสุวรรณให้เพื่อนๆได้มาทำบุญกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมว่าคลิปหน้าเราจะไปไหนทำอะไรกันต่อครับผมแล้วเจอกันครับ